สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บูนสามวานะครับ ก็กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยากจะเสนอพระเนื้อผงนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีมวลสารสุดยอด แล้วก็พิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลังเข้มขลังนะครับ ท่านพอจะเดาออกได้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นพระผงของคณาจารย์ท่านใดนะครับผมก็จะขอเปิดเผยว่าพระผงชุดนี้นะครับ มีหลายวัดด้วยกันนะครับ โดยแต่ละวัดเนี่ยได้สร้างแล้วก็ขอความเมตตาจากท่านเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตนะครับ หรือท่านเจ้าคุณนอที่เราเรียกสั้นๆนะครับ เพื่อมาอธิษฐานจิตให้นะครับ เพื่อจะได้นำวัตถุมงคลเนี่ยไปให้เช่าบูชาเพื่อหารายได้บูรณะนะครับ ถาวรวัตถุทางพุทธศาสนานะครับ ก็มีหลายวัดด้วยกันนะครับที่สร้างขึ้น เช่นวัดมูลเหล็กนะครับ วัดศิลขันธ์ วัดสันเพชรนะครับ แล้วก็และอีกก็อีกหลายๆที่นะครับ แต่วันนี้ขอพูดถึงของวัตถุมงคลที่พระอาจารย์ทองเจือนะครับ วัดปากน้ำได้สร้างขึ้น แล้วก็นำไปถวายให้ท่านเจ้าคุณนอเนี่ยได้อธิษฐานจิตให้นะครับ ก็คือองค์กลางนี่เองนะครับ อยากจะให้เน้นหนักพิเศษไปที่องค์กลางนะครับ เพราะว่าพระผงของของพระอาจารย์ทองเจือเนี่ยนะครับ มีความน่าสนใจก็คือว่าท่านได้นำมวลสารนะครับ ที่เจ้าคุณนอได้พุทธาภิเษกไว้นะครับ ได้ได้ปลุกเสกไว้ตลอดไตรมาสนะครับ ของวัดวิเวกนะครับ แล้วก็มวลสารของพระวัดปากน้ำรุ่น หนึ่งถึงสาม นะครับ เป็นจำนวนมากเนี่ยได้เป็นมวลสารหลักในการสร้างพระชุดนี้ แล้วก็ยังมีเส้นเกศาของท่านเจ้าคุณนออีกด้วยนะครับ ซึ่งผมก็เลยให้ความสำคัญและเป็นพิเศษ ประกอบกับพิมพ์ทรงเนี่ยก็สวยงามมากเลยนะครับ พระองค์นี้มีความมีรายละเอียดของพุทธลักษณะ แล้วก็เส้นสายของขององค์พระเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็หน้าหน้าสะสมหน้าบูชาแล้วก็หน้าไปขึ้นคอนะครับ ครับก็อยากให้ท่านได้พิจารณานะครับว่าองค์นี้ มีมวลสารที่สุดยอดทั้งของวัดวิเวกที่มีราคาแพงแล้วนะครับแล้วก็ของวัดปากน้ำรุ่น หนึ่งถึงสาม เนี่ยพระอาจารย์ทองเจือเนี่ยอยู่วัดปากน้ำนะครับ ท่านก็เป็น พระอาจารย์ที่ชอบสร้างพระแล้วก็ นำหารายได้เนี่ยบำรุงวัดต่างๆนะครับ อันนี้ก็อยากจะให้มาแล้วพระองค์นี้ก็ราคายังไม่สูงนะครับก็หลัก น่าจะพันเศษๆนะครับ นะครับเนื้อหาค่อนข้างเข้มขลังทีเดียวนะครับ ด้านหลังก็มีการปั๊มยันนะครับสุขโขวิเวโกนะครับก็เป็นยัน ยันที่ ใช้กับวัตถุมงคลของเจ้าคุณอนะครับหรือเป็นยันครูนั่นเองเพราะเป็นยันที่ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์เจริญนะครับอาจารย์ของท่านเจ้าคุณอเนี่ยเป็นผู้ใช้ยันนี้ด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นยันครูของท่านเจ้าคุณอนะครับการปั๊มพระขอบข้างนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับ นะครับขอบข้างสวยงาม เนื่องจากปั๊มเครื่องนะครับ เส้นสายรายละเอียดก็ ชัดเจนนะครับ เส้นต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับ เส้นขอบเห็นไหมฮะเส้นขอบซุ้ม นะครับเส้นซุ้มขององค์พระเนี่ยชัดเจนมากเลยนะครับเป็นเส้นเล็กๆสวยงามมากนะครับพระองค์นี้ ผมเห็นทีแรกก็ชอบ มากเลยนะครับเพราะว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้าง ชัดเจนมากนะครับ แล้วก็มวลสารเนี่ยดูแล้ว น่าเข้มขลังนะครับ แล้วการปลุกเสกเนี่ยก็ ท่านเจ้าคุณมอเนี่ย ได้ ปลุกเสกถึงสามวาระนะครับวาระที่หนึ่งคือการปลุกเสกผงนะครับผงของวัดวิเวก นะครับ แล้วก็ ท่านบอกว่าถ้าพิมพ์พระเสร็จแล้วเนี่ยความจริงไม่ต้องนำมาให้ท่านปลุกเสกอีกก็ได้นะครับเพราะว่า มวลสารเนี่ยศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว แต่ว่าท่านเจ้าคุณนอก็บอกว่าถ้าอยากให้ท่านปลุกเสกเนี่ยท่านก็จะมาปลุกเสกโดยญาณนะครับโดยญาณก็คือให้จุดธูปเทียนบอกเวลาบอกนะครับแล้วก็ นัดหมายเวลากับท่านนะครับแล้วท่านจะ ทำพิธีอยู่ที่กุฏิของท่านนะครับก็เตรียมจัดให้ทางพระอาจารย์ทองเจือเนี่ย จัดเตรียม สถานที่จัดเตรียมอาสนะไว้ให้ท่านณพิธีปลุกเสกนะครับแล้วท่านก็จะ นั่งสมาธิอยู่ที่กุฏิของท่านเนี่ยเจริญ สติภาวนาแล้วก็ มาปลุกเสกโดยญาณนะครับอันนั้นก็เป็น วาระที่สองนะครับ ส่วนวาระที่สามเนี่ยก็จะมีการ วันที่ห้าธันวาสองห้าหนึ่งสามนะครับเป็นการ ปลุกเสกของท่านเจ้าคุณนอเนี่ยครั้งสุดท้ายในการที่ท่านจะปลุกเสกวัตถุมงคล ทุกๆวัตถุมงคลที่อยากจะให้ท่านปลุกเสกเนี่ยท่านก็ขอให้นำมาเป็นวาระสุดท้ายเพราะ เพราะว่าในปีถัดมาเนี่ยท่านก็มรณภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วัตถุมงคลของพระอาจารย์ทองเจือวัดปากน้ำเนี่ยก็ได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกหรือพิธีพิธีอธิษฐานจิตของท่านเจ้าคุณนอเนี่ย เป็น วันที่ห้าธันวาสองห้าหนึ่งสามด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากให้ท่านได้ชมนะครับพระองค์นี้นะครับ ไว้ขออภัยครับ เพราะว่าเป็นพระที่ผมแนะนำนะครับอยากให้เช่าหาเก็บไว้แล้วก็ นำขึ้นคอได้เลยนะครับเพราะว่ามีทั้งมวลสารและพิธีพุทธาภิเษกหรือปลุกเสกอันเข้มขลังจากท่านเจ้าคุณนอเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับหลักการพิจารณาง่ายๆนะครับก็คือดูรูปพิมพ์ทรง จำให้แม่นนะครับพิมพ์ทรงแบบนี้มีเส้นสายรายละเอียดของซุ้มต่างๆชัดเจนนะครับเนื้อหาเป็นแบบนี้ ขอบข้างเรียบร้อยนะครับ ทั้งห้าด้านนะครับ เนื้อหาก็ ของปลอม น่าจะยังไม่เคยยังไม่เห็นนะฮะแต่ว่าอาจจะมีได้ นะครับ แล้วก็ ยังไงผมว่าปลอมคงไม่เหมือนนะครับถ้าเราได้เห็น รูปนี้แล้วเนี่ย ก็คิดว่าเป็นภูมิคุ้มกันอย่างดีแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับวันหน้านะครับโอกาสหน้าก็จะ นำ พระองค์อื่นนะครับมาให้ท่าน ได้ ได้ชมต่อไปนะครับเพราะยังมีอีกมากมายนะครับที่เรา ที่ที่ผมว่ายังมีพระดีๆอีกมากนะครับที่เรายังไม่ไม่ทราบนะครับ เรา ก็ติดกรุณาติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะนำพระที่ผมได้สะสมไว้เนี่ย มาให้เพื่อนๆได้ชมกันต่อไป นะครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ